สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเริ่มเรียนบทที่ห้านะคะ บทที่ห้า ไวยากรณ์ 으면นะคะ ไวยากรณ์ 으면 으면แปลว่าถ้านะ ภาษาอังกฤษก็จะเป็น if นะ ใช้กับอะไร ใช้กับ 동사กับ 형용사นะคะ 동사ก็คือกริยานะคะ กริยา กริยาบอกการกระทำนะคะ 형용사ก็เป็นกริยาบอกสภาพนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ อ่า มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ บทสนทนานะ 머리가 아프고 열이 나요 หัวน่ะปวดนะคะ ปวดแล้วก็อะไรคะ 열이 나요 มีไข้นะคะ 열이 나요 ก็คือแปลว่ามีไข้นี่เองนะคะในประโยคนี้เขาบอกว่า 머리가 아프고 열이 나요 ปวดหัวนะคะ ปวดหัวแล้วก็มีไข้ด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะ อ่า อีกคนหนึ่งก็เลยตอบว่าอะไรคะ บอกว่า 많이 아프면 병원에 가보세요 นะ ถ้า ถ้าแบบว่าปวดมากอ่ะ ก็ไปโรงพยาบาลสิ 가보세요 ก็ลองไปดูสิ ลองไปโรงพยาบาลดูสิ อะไรประมาณนี้นะคะ 머리가 아프고 열이 나요. 많이 아프면 병원에 가보세요. นะคะ อ่า มาดู ต่อไปนะคะ ประโยคต่อไปนะคะ 가족들이 한국에 오면 뭐 하고 싶어요? 한, 어, 가족들นะคะ ถ้าครอบครัว ครอบครัวเกาหลีนะ ที่เกาหลี ถ้ามานะ อยากทำอะไรนะ อันนี้ก็จะแปลได้ว่า ถ้าครอบครัวมาที่เกาหลีอ่ะ อยากทำอะไรนะ อยากทำอะไร 하고 싶어요 อยากทำอะไรนะ 뭐 하고 싶어요 อยากทำอะไร 뭐 하고 싶어요? 뭐 하고 싶어요 อยากทำอะไร ถ้าครอบครัวมาที่เกาหลีนะคะ 같이 제주도에 가고 싶어요. 같이ด้วยกัน 제주도에ที่เกาะที่เจจูนะคะ 가고 싶어요 อยากไป 같이 제주도에 가고 싶어요 อยากไปที่เกาะเจจูด้วยกันประมาณนี้นะคะ 시간이 있으면 밥 먹을까요?
ถ้านะถ้ามีเวลา กินข้าวไหม กินข้าวกันดีไหม ประมาณนี้นะคะ 방학을 하면 방학ก็คือเอ่อปิดเทอมนะ ถ้าปิดเทอม 고향에 가서 ไปที่บ้านเกิดนะคะ 부모님을 만날 거예요 จะไปเจอพ่อแม่นะคะ 고향ก็คือบ้านเกิดสมมุติว่าฮานึนอยู่ประเทศไทยนี่ก็คือ 고향อยู่ประเทศไทยนี่เองนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าอยู่ประเทศไทยอยู่แล้ว แล้วบอกว่า 고향นี่ก็คือจะเป็นจังหวัดบ้านเกิดนี่เองนะคะ ว่าเราอยู่จังหวัดไหนเนาะ อันนั้นก็คือแปลว่า 고향นะคะ บ้านเกิดเราเกิดที่ไหนอยู่ที่ไหนนะคะ อ่าวิธีการใช้ 으면นะคะ ใช้ยังไง ถ้าสมมุติว่ารากศัพท์มีตัวสะกดนะคะ ตัดดาออกแล้วมีตัวสะกดให้ใช้ 으면นะคะ ก็คือถ้ามีตัวสะกดให้ใช้ 으면ถ้าไม่มีตัวสะกดให้ใช้ 면นะคะ นี้ ลองมาดู먹다ตัดดาออกไป มีคีออกเป็นตัวสะกดนะคะ ก็ใช้ 먹으면 먹으면 있다นะคะตัดออกไปมีตัวสะกดกลายเป็น 있으면 있으면 ต่อไปนะคะ มาดูแบบไม่มีตัวสะกดนะคะ 다시다ตัดดาออกไปไม่มีตัวสะกดก็เป็น 다시면 다시면 만들다นะคะ 만들다ตัดดาออกไปมีลีอึนเป็นตัวสะกด ถ้าลีอึนเป็นตัวสะกดเราก็ให้เหมือนมันไม่มีนะคะเหมือนไม่มีตัวตนนะคะลีอึนนะก็เป็น 만들면 만들면นะคะ ตามนั้นนะคะเอาลองเราลองมาดูประโยคต่อไปนี้นะคะ บทสนทนานะแล้วเราก็ลองแต่งประโยคดูนะคะ 어제부터 기침을 계속해요 ตั้งแต่เมื่อวานนะ 부터ก็คือตั้งแต่นะ 어제เมื่อวานนะ 어제부터 기침을 계속해요 기침 기침ก็คือไอนะคะ 계속ก็คือตลอดนะคะตลอดเวลาติดต่อกันอะไรแบบนี้นะคะ 계속해요ทำติดต่อกันเลยเขาบอกอ๋อตั้งแต่เมื่อวานไอตลอดเลยนะคะ เขาแต่งมาจากประโยคนี้นะ 어제부터 기 기침을 계속하다ก็เป็น 계속해요นะคะ 기침은 계속하면 따뜻한 차를 마셔보세요. 기침은 계속하면ถ้าไอตลอดอะ 따뜻한 차는ชาร้อนนะคะ 따뜻 따뜻한อันนี้มาจาก 따뜻하다นะคะ 따뜻한 차는ชาร้อน 마셔보세요ลองดื่มดูสิอ่ะถ้าไอติดต่อกันแบบนั้นน่ะลองดื่มชาร้อนดูสินะคะ อ่ะมาจากอันนี้นะคะ 따뜻한 차를 마시다มาเป็น 마셔보세요นะคะอันนี้ประโยคตัวอย่างให้ใช้ 보세요ลองดูนะคะอันนี้ก็เป็น ให้เปลี่ยนไปใช้ 해요ธรรมดานะคะมาลองแต่งประโยคดูนะคะ อ่ามาดู 요즘 배가 많이 나오다 อ่าเขาบอกว่าช่วงนี้ แบบ ท้องออกมาใหญ่มากเลยนะคะก็คือหน้าท้องเขาเนี่ยเขาอ้วนนั่นเองนะ เพกามานีนาอูดาออกมานะนาอูดาก็เป็นนาวาโยนะเปลี่ยนเป็นนาวาโยนะ เหมือนประโยคตัวอย่างตรงนี้นะคะที่ให้ผันเป็นรูปโยนะคะ 자전거를 타다 자전거ก็คือจักรยานนะ 타다ขี่นะ ให้ลองใช้เอ่อ อาอโบเซโยนั่นเองนะจากประโยคตัวอย่างตรงนี้นะ เราก็เป็นอะไรคะ ทาโบเซโยนะ อ่าประโยคนี้ก็จะเป็นอะไรคะ 요즘 배가 많이 나와요 อีกคนนึงก็เลยบอกว่าอะไรคะ 자전거를 타보세요 อ๋อลองขี่จักรยานดูสินะอ่ามาดูข้อสองนะคะ 요즘 요즘 밤에 잠이 안 오다 밤에เอ่อ밤에 잠이 안 오다 ช่วงนี้นอนไม่ค่อยหลับเลยนะคะนอนไม่หลับ นาอูดะก็เป็นนาวาโยนะคะ ผ่านรูปแบบอาโยนะ 커피는 조금만 마시다 นะ ก็เขาก็บอกว่าให้ดื่มกาแฟน้อยๆนะคะมาชิดะกลายเป็น มาโชโบเซโยนะคะ อืมนะบอกว่า 요즘 밤에 잠이 안 와요 ก็เลยบอกว่าอะไรคะ 커피는 조금만 마셔보세요 นะก็ลองดื่มกาแฟน้อยๆดูสิ อ่าข้อสามนะคะ 자주 다리가 붓다 นะ 자주ก็คือแบบบ่อยๆนะคะ 다리ขานะขาเขาเนี่ย 붓다ก็แปลว่าบวมนั่นเองนะคะ 붓다แปลว่าบวมนะ 붓다กลายเป็นอะไรคะ 붓어요นะใส่อโยเข้าไปนะ 붓어요 마사지를 하다 마사지นวดนะคะทำนวด 하다ก็เป็นอะไรคะ กลายเป็นเฮโบเซโยนะ อ่าประโยคนี้ 자주 다리가 붓어요 마사지를 해보세요นะเอาลองนวดดูสิอ่าจะได้หายประมาณนี้นะคะ อ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นให้เราลองไปฝึกดูนะคะ ฝึกพูดคุยสนทนานะคะอ่าต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัด วิธีการใช้ 으면นะคะยังอยู่ที่ 으면อยู่นะคะ อ่าอันนี้มีตัวสะกดนะคะมีตัวสะกดใช่ไหมก็เป็น 먹으면 입다ก็เป็นอะไรคะ 입으면นะคะ 좋다 좋으면 많다 ก็เป็นอะไรคะ 많으면นะ 많으면 있다 없다 ก็เป็นอะไรคะ 있으면 없으면 นะ 걷다 เป็นอะไรคะ 걷다 걸으면 อย่าลืมผันนะคะ อันนี้ก็เป็นกฎ กฎการผันของทีกึดนะคะ อืม ได้ทำไปแล้วนะ เคยทำไปแล้ว ลองไปหาดูนะคะ อ่า ต่อไปเป็นแบบไม่มีตัวสะกดนะคะ ไม่มีตัวสะกดก็เป็นอะไรคะ 보면 만나다 만나면 예쁘다 ก็เป็น 예쁘면 아프다 아프면 만들다 만들면 덥다 더우면 นะคะ อ่า มันเป็นการผันที่ไม่เป็นไปตามกฎนั่นเองนะ อันนี้นะ พวกนี้นะคะ เคยทำไปแล้วนะ ไปหาดูนะคะ ต่อไปนะ เรามาลองแต่งประโยคจากพวกนี้กันนะ อ่า ข้อหนึ่งนะ 이가 아프다 อีก็คือฟันนั่นเองนะ 아프다 ปวดฟัน โอ้ ปวดฟันนะคะ ปวดฟันจะทำยังไงดี 세계 여행을 하고 싶어요 อยากไปเที่ยวรอบโลกนะ 한국 회사에 취직할게요 จะเข้างาน จะเข้า จะเข้าทำงานที่บริษัทเกาหลีนะคะ จะเข้าทำงานที่บริษัทเกาหลี 빨리 치과에 가세요 รีบไปคลินิก คลินิกหมอฟันอะไรประมาณนี้นะ 금방 나을 거예요 금방 나을 거예요 เดี๋ยว เดี๋ยวก็จะดีขึ้นประมาณนี้นะคะ อ่า ถ้าปวดฟันจะทำอะไรคะ 빨리 치과에 가세요 นะ รีบไปคลินิก คลินิกฟันนั่นเองนะ อันนี้ก็จะเขียนแต่งประโยคว่าไงคะ 이가 아프면 นะ ใช่ไหมคะ เพราะว่าตัวนี้แต่ดับไปแล้วไม่มีตัวสะกดนะคะ ก็เป็นตอบอันนี้นะคะ ข้อสามใช่ไหม 빨리 치과에 가세요 นะคะ ต่อไปนะ 이 약을 먹다 ถ้ากินยานี้อ่ะ 금방 나을 거예요 นะ เดี๋ยวก็ดีขึ้นนั่นเองนะคะ ก็จะแต่งเป็น 이 약을 먹다 กลายเป็นอะไรคะ 먹으면 금방 나을 거예요 นะคะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปข้อสามนะ 돈이 많이 있으면 อ่า 많이 있다 ก็ อ่า มีเงินเยอะนะ มีเงินเยอะจะทำอะไรนะ ก็น่าจะเป็นข้อหนึ่งนะ 세계 여행을 하고 싶어요 อยากเที่ยวรอบโลกนั่นเองนะ 돈이 많이 있다 ก็เป็น 있으면 นะคะ 많이 있으면 세계 여행을 하고 싶어요 นะคะ ต่อไปนะ 한국어를 잘하다 한국어를 잘하다 เก่งภาษาเกาหลีนะ จะทำอะไรนั่นเอง จะเข้าทำงานนะ เข้าทำงานที่บริษัทเกาหลีนะ ก็แต่งประโยคเป็น 한국어를 잘하면 อะไรคะ 한국 회사에 취직할 거예요 นะคะ อ่า จบแล้วนะวันนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ